ไม่ง่ายเหรอแบบ
เอายัง
อุ้ย
พร้อมแล้วนะ โอเคอันแรกมันจะเป็นคำราชาศัพท์
โอ้โห พันธุกา เฮ้ย
อุ้ยยังไม่รู้
ไม่ง่ายนะ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลาแล้วรีบกดแล้วเด้อ
ชอบสีเหลืองอ่ะ ชอบสีเหลืองอ่ะ
อ้าว
ต่อไป
ใช่แน่เลยวะ แหมบอกแล้วถูกจริงด้วย
อ้าวเอาแล้วกูถูกเหรอ
เออ
เฮ้ย ที่หนึ่งมาละ
มาละ อันแรกพระทนอันที่สองพระกีบอันที่สามพระทาถะ อันที่สี่พระกรชะ
มันต้องใกล้กับพระทน พระทนแปลว่าฝัน
อ้าว
นี่ อะไรวะน่ะยากเนาะ
โอ้โห
ตรง
รูปใดรูปแรก
ไม่
จักแร้รูปที่สองไหปลาร้ารูปที่สามคือนิ้วคือเล็บ
เรา
รูปที่สี่คือหัวนิ้วโป้ง
รู้รูปนอนฝั่งซ้าย
คืออะไรคะ
ไม่ถูกเลย
เฮ้ยอันนี้ง่ายอยู่เหรอ
หรอ
ใช้คำว่าอะไร
โอ้ย
ปั้นเหน่งคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ตอบขี้ผู้เพราะว่าเห็นมันเหมือนสุนทรภู่
ปั้นเหน่งมันไอ้นี่ป่ะ
อ๋อ
สุนทรภู่
หน้าผาก
หัวเข็มขัด
อ้าวไม่รู้เลยอะ
อันนี้ง่ายเพราะกูจำได้เพราะมันเป็นทวารนี่แหละ
เกม
อ้าว
ประตูคือตูด
กู กูไม่รู้อ่ะ
ต่อไปสำนวนไทยแล้วพร้อมยัง
พร้อม
ไป แรกผู้ทับถมผู้อื่นแสดงให้เห็นว่าตัวเองเหนือกว่า ข้อที่สองเรื่องง่ายๆแต่คิดไม่ออกเหมือนมีอะไรมาบังอยู่ ข้อที่สามผู้คอยรับหน้าความเดือดร้อนคนอื่น แล้วก็ข้อที่สี่ไม่เข้ากันไม่กลมกลืนกัน
โอ้ยไม่ใช่
ถูกอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วคู่หูอูโน่
เย้
โอ้โหอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไร
ไม่เป็นไรพี่ดีมบังตาให้โอนูแบบตามไม่ทันก่อน
เออ ไม่กูไม่รู้เลย <laughs> ไม่กูไม่รู้เลย
ข้อต่อไป อันนี้ตอบเปล่าๆนี่คือสำนวนอะไร
ตำน้ำพริกละลายแม่น้
เมื่อมีปัญหาหรือความเดือดร้อนเกิดแก่คนอื่นช่วยแก้ไขให้เขาได้แต่เมื่อเกิดกับตัวเองกลับแก้ไขไม่ได้ ข้อแรกคือคลื่นกระทบฝั่งข้อที่สองมืดแปดด้านข้อที่สามผงเข้าตาตัวเองข้อที่สี่จุดใต้ตำตอ ไป จากรูปภาพมีความหมายว่าการแต่งงานที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต่างไม่ได้รักกันมาก่อนโดยไม่ได้ใช่หรือไม่
อืม ไป10 ข้อ
จากรูปภาพมีความหมายว่าอะไร
ำกระต่ายตื่นตูมเหรอ
ใช่
จารย์เก่งข้อแบบนี้เกิน <laughs> ตอบ
ตักบาตรอย่าถามพระหมายถึงจะให้อะไรแก่คนอื่นอย่าไปถามเขาว่าเอาไหมอยากได้ไหมถูกต้องหรือไม่
กูเดาเลย
ริวอะ
อันนี้คือ
อะไรอ่ะ
ไม่อ๋ออ๋อโอเคน่าจะได้เสือ
สำนวนอะไร
เออนั่นก็เสือ
เออ
นึกถึงเพลงพิเศษไว้นางเงือกใส่เสื้ออย่างเธอ นี่หมายถึงหน้าตาแสดงความเมตตาแต่ใจมันแบบโหดไงส่วนคนไม่เอ้ยคนไม่ซื่อสัตย์นิสัยชอบคดโกงคือสำนวนคดในข้องอในกระดูก
อืม
พิเศษอะ
โอเคแฟนคลับจริงๆคนนี้
จากข้อความคือสำนวนใดทั้งคู่ดีเลวพอกันจะบอกว่าใครดีกว่าใครไม่ได้
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ย ใครถูกอ่ะ
แล้ว
ตอบ
อุ้ยเก่งว่ะ
เดา
กูจะตอบดาบสองคนตอนแรกอะ
อันนี้น่าจะข้อสุดท้ายแล้ว
เดาไม่ได้จริง
เฉลย ข้อนี้มีเฉลยงมเข็มในมหาสมุทรหมายถึงค้นหาสิ่งที่ยากที่ค้นหาได้ ส่วนทำงานที่ยากลำบากต้องใช้ความพยายามและอดทนมากก็คือเข็นครกขึ้นภูเขา เย้จบแล
เย้
วและคะแนนใครคือที่หนึ่งดูที่สามคือพี่ดีปาริตา
้
คนที่สองคือโอนู และคนที่
ว้าว
ได้ที่หนึ่งคือโอนิอยู่นี่
ๆก็ครับ
ว้าว
โอนิได้เย
ดีค่ะ
้